อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ก็อันนี้ได้สมเด็จร้อยปีมาอันนี้พิมพ์เส้นได้ อ่ะใครอยากได้สมเด็จร้อยปีมา ปัดคราบกล่องกำมะหยี่ออกซะหน่อยเพราะคล้ายโอ้พอคล้ายเก่งนะครับ ถ้าคุณดูเนื้อผงเป็นแล้วคุณจะหลงไหลในเนื้อผง อันนี้เป็นอ่า ตะกรุดเทพประธานรุ่นสุดท้ายหลวงปู่เหมือนนี่อายุร้อยห้าปี นะครับ จังหวัดสระแก้ว เขาบอกว่า นะท่านกับปู่หมุน นี่เสกพระด้วยกัน นะเขาบอกท่านกับปู่หมุนเสกพระด้วยกันปู่แหวนสุดยอด ปู่แหวนพระท่านศักดิ์สิทธิ์ครับ นะสวยจัดเลยร้อยปีครับอ้าวสำหรับตะกรุดหลวงปู่เหมือน นี่พร้อมเหรียญหลวงปู่เหมือนอายุร้อยห้าปีนี่ นะสระแก้ว เขาบอกปู่หมุนเสกด้วยอันนี้ นะครับอ้าว เอาพันห้าพอ ตะกรุดพร้อมเหรียญ ขอดูร้อยปีได้ครับ ดูง่ายสบายตาดีฮะอันนี้ อ้าวลืมให้ดูกล่อง กล่องก็เป็นคอสโมนะ หลวงปู่ทองมาเก่งครับ อ่ะ นะ สมเด็จร้อยปีอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับค่ำคืนนี้ พระครูมูลวัดสุทัศน์แค่ได้ยินชื่อก็ ผมบอกนะสมัยก่อนน่ะสมเด็จพระครูละมูลเนี่ย
เอาขิงเท่าไหร่
พอทิ้งนะเอาสามพันเล่นแพงกว่าศูนย์เก้า นะเพราะเป็นสมเด็จที่คนยุคเก่าเขารู้ว่าวิธีการสร้างสมเด็จพระครูละมูลเนี่ย การเตรียมมวลสาร นะดีพิธีปลุกเสกดีขนาดไหน วันนี้อ่ะเดี๋ยวผมผมผมเคลียร์พระหน้าผมในถาดก่อน เอาสายอีสานก่อน
ลูกค้าของ
ร้อยปี ร้อยปีอันนี้เอา เอาสองหมื่น พร้อมกล่อง สองหมื่นบาทพร้อมกล่องนะ ก็ต้องบอกครับว่าด้วยความที่วัดสุทัศน์ยังมีพระครูละมูล อ่ายังมีกิ่งสังฆราชแพรที่โด่งดังยังมีเจ้าสุนศรีสนที่โด่งดังนะครับสำหรับสมเด็จเจ้าคุณสงัดเนี่ย ก็เลยกลายเป็นสมเด็จที่เขาเรียกว่า ยุค ยุคที่ นะ ยุคสามยุคสี่แล้วมันก็เหมือนกับทำไมไม่ค่อยมีคนพูดถึงหลวงปู่เจือ นะเขาพูดถึงแต่ปู่บุญปู่เพิ่มก็ประมาณนั้นปู่สุขโพไซทองสุดยอดนี่ ระฆังร้อยปีนะ พอทบวัดชนแดนเนี่ยพระที่ทุกคนเอ่ยถึงเนี่ยคือพระ ที่ยุคผมเนี่ยเป็นพระในฝันของเซียนพระทั้งนั้นครับ เหนียว คุ้มครองตัวเจ้าคุณนออ่า นะเอาออกกล่องมาให้ชมหน่อย นะครับ ก็ดูง่ายอะ เนื้อสูตรร้อยปี เนื้อสูตรสมเด็จนะครับก็เหมือนกับสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์แต่เนื้อจะอ่อนกว่าหน่อย นี่มีรอยตัดข้าง นะครับ พอคมกับผีทันตัวก็เล่นครับ ยาท่านสวนนาอุดม สังขารท่าน ไม่เน่าไม่เปื่อยนะมะ ปูเอี่ยมแน่นอนอ้าวนี่ ไปพระเออไพศาลก่อน เจ้าใหญ่อินแปลง ใช่ครับสีเพิ่งจะติดอยู่เลยนะฮะ นี่ เหรียญนะ พ่อใหญ่อินแปลง เหรียญดีนะครับของภาคอีสานเขา ปู่ทวดแขวนปู่ทวดไม่มีตายโหงครับอันนี้พอทิ้งหลังพอปลอ เหรียญสวยนะ อันนี้เขาเรียกว่าลมมันปูตรงยุค พระรอดลำพูนเพื่อการศึกษาพระรอดลำพูนมวลสารมีแร่ทองคำเปลวบอกครับผมบอกประจำแบบเนี้ยปวดหัวตายเขาฟังเขามาจริงงงอ่ะเอาจริงๆอ่ะถ้าพี่เนี่ยดูความดูความเก่าของดินเอาแค่เศษหักๆของพ่อเปิงของพระรอดมาดูนะของพระคงมาดูพี่ก็ดูได้ หลวงพ่อคงกับพี่เนี่ยของดีเมืองชัยนาทอาจารย์ปู่สุขด้วย นะครับ พ่อคิงพี่วัชราลาปิดพ่อคิง สวยๆหลังพปลสามพันเป็นที่เรียบร้อยรายการแรก เพราะจิตวัสนาดีด้านไหนสมัยก่อนเขาดีทุกด้านแหละครับพระเกจิที่มาเสก นะจะเสกของได้ต้องดีทุกด้าน พระพุทธชินราชเข่าจมเพราะเงินสุดยอด อ่ะนะ ต้องบอกว่านั้นสร้างปีเก้าสามครับ ปู่ทิมครับอ่าปู่ทิมก็เก่งครับพ่อพินอ่า ปากน้ำรุ่นสี่อ่า เนี่ย ใครเอาปากน้ำรุ่นสี่พันสอง นี่ฮะปากน้ำรุ่นสี่ใช้แล้วดีแน่นอนสวัสดีครับพี่ต๊อบบางบอ
สองปิด
พันสองร้อยบาทพี่ยาต้อยนะครับปากน้ำรุ่นสี่อ่ะ กล่องนี้ที่ไหนไม่รู้ กล่องนี้ที่ไหนไม่รู้ทองจิบเส้งเฮงบางลำพูกล่องนี้เอาพันห้า พันห้าร้อยบาทกล่องนี้มาเริ่มกันเลยพอพระชุดเมื่อวานยังเหลืออยู่ พันห้าร้อยบาทกล่องนี้มา ห้างทองจิบเส้งเฮง ต้องมีคำว่าปิดด้วยครับพี่โอพีโปปาร์ตี้ นี่ฮะกล่องนี้ อันนี้ พ่อมุยเนี่ยพ่อมุยดอนไล่ พ่อขอม โอ้เอาฮะนี่พ่อเปิ้ล สมเด็จอันนี้เป็นหลังคุดนะแบบนี้อันนี้มีพิธีครับ อ่ะพันห้าคุ้มแน่นอน อ่ะผ่านไปหนึ่งชุด พันห้าร้อยบาทไอ้มีเก็บด้วย อ่ะผมไม่รู้มีอะไรบ้างเนี่ยอ้าวกล่องนี้เอาสองพันสองพันเป็นใครแอดมินเอ้ย โอ้ยพระกูองค์เดียวเกินแล้วครับ ใช่ มีพ่อพรม หืม มี ปู่เครื่อง อ้าวยังไงก็คุ้มอะผมจัดให้ไปพระกูองค์เดียวก็คุ้มแล้วครับตะกั่วนี้เป็นร้อยปี สมเด็จหลังไก่ อันนี้พระโอภาสี อ่ะเพื่อนๆเปิดดูเอาเลยผมจัดให้ไม่ต้องกลัว สององค์ก็คุ้มแล้วที่เหลือแถม ให้ไปนั่งส่องกันเล่น พ่อขอมสายลุง นี่พ่อขอมไม่ได้เก่งแพ้พ่อแพ้ครับ แล้วพ่อขอมสมัยก่อนนะสมเด็จพ่อขอมเล่นแทบทุกรุ่นด้วย นะสังเกตผมจะเป็นคนชอบเก็บ เนี่ยพ่อขอมพ่อแพ้พระที่เก่งเราซื้อพระที่เรารู้ดียังไงแล้วเรามีความสุข สมเด็จ สายลุงพ่อขอม นี่เอาองค์ละพัน แขวนพ่อขอมนะผมบอกเลยครับ พระพ่อขอมเนี่ยทำไม่ดีจริงนะเหรียญรุ่นแรกไม่เหรียญหลายแสน แต่สมเด็จเนี่ยผมเอาว่า นะครับศักดิ์สิทธิ์กว่าเหรียญ นะฮะ องค์ละพัน นี่สมเด็จสายลุงหลังรูปเหมือนพ่อขอมสวยทุกองค์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบเอ็ดองค์ ครับเนี่ยพระที่ผมบอกเลยพระดีแล้ว อ่าพอดีแล้วนะเรื่องราคาเขามาเอง อ่ะอันนี้มีหนึ่งสอง สิบเอ็ดองค์อ่ะอ่ะใครเอาปิดได้เข้าไปที่เหลือผมเก็บเพราะของพ่อแพรเนี่ยเป็นพระที่ผมจะเอามาผ่านไวๆแล้วก็ไม่ค่อยได้อยากจะแบ่งสักเท่าไหร่ เจ้าคุณนอวศิลขันธ์หนึ่งสาม เนี่ยพระที่ผมบอกเลยฮะ เราพลาดแขวนพระดีทั้งที่ประวัติท่านเราก็รู้เพราะอะไร เพราะก่อนจะซื้อแขวนพระต้องขออนุญาตเซียนก่อน เพราะแขวนได้ไหมแต่คนที่เขาแขวนพระที่พ่อแม่เขาให้มาเนี่ย ไม่ต้องขออนุญาตใครเลย เลี่ยมทองแขวนไม่สนใจไม่ให้ใครดูชีวิตดีดี ร่ำรวยร่ำรวยเพราะแขวนพระที่ศักดิ์สิทธิ์ ปู่หลิวต้องรอ เจ้าคุณนอปีหนึ่งสาม นี่ เจ้าคุณนอปีหนึ่งสามแบบนี้ทันตัว ยันนูนทันตัว วัดศิลขันธ์ นะครับ เนี่ยเจ้าคุณนอเนี่ยอรหันต์กลางกรุงเนี่ย นะครับ นี่ เอาไปคู่ละสองพันห้า สายลุงศิลขันธ์องค์เดียวทันเจ้าคุณนอปีหนึ่งสามก็สองพันแล้วเอาไปคู่ละสองพันห้าแขวนเจ้าคุณนอครับ ผมบอกเลยชีวิตเราจะดีขึ้นแน่นอน ผมให้เฉพาะที่สบายใจนะ อ่าที่มั่นใจมั่นคงไป คู่ละสองพันห้าครับพี่ยาต้อย เนี่ยเจ้าคุณนอที่ทันเจ้าคุณนอจริงๆเนี่ย นะครับพี่สุทิน ปูไข่ ครับเอาปูไข่ นี่ปูไข่วัดบางเลน โอ้โห อ้าว ปูไข่ นะวัดบางเลนสุพรรณสามเหรียญสามพันห้า อย่าพูดถึงเรื่องเล่นคุณแขวนพระขอมแล้วไม่คิดจะขายอ่ะรวยแน่ จริงๆเนี่ยเพราะขอมเนี่ยหลวงพ่อทองสุขกับหนองประดุกยังต้องไปฝากตัวเป็นศิษย์เลยครับผมพูดแค่นี้ ทุกวันเนี่ยเราถูกพวกพ่อค้าเนี่ยนะครับเอาเรื่องการตั้งมูลค่า นะ แบบไม่มีเหตุผลมาหลอกพวกเรากันเยอะแล้ว เอาว่าดียังไงอ่ะไปอ่านประวัติท่าน ว่าดีอย่างนี้แล้วเนี่ย นะ ตั้งราคาความชอบในใจเราเองสมัยก่อนพระเครื่องนะคนซื้อเป็นคนตั้งราคานะไม่ใช่คนขายตั้งราคาครับนี่ พอนาฏวัดศรีโลหะสายเหนียวแห่ง กาญจนบุรีพ่อขอมเก่งมาก อันนั้นแน่นอนครับพ่อขอม โอ้โหอ้าว นี่ฮะเหรียญพ่อนาฏวัดศรีโลหะ เหรียญเจ็ดเก้าปีสองสอง นะครับ อ่ะ ข้างบนสมเด็จร้อยปี นี่ปูไข่ นะฮะวัดบางเลนสุพรรณบุรี ใครรู้จักมาเอาไปพระครูธรรมรังสีเหรียญแขนกลางเหรียญหลายแสน เนี่ยเราไม่อยากให้คนลืมพระดีๆ นะครับเรื่องราคาเล่นหาแล้วแต่ศรัทธาคุณเลยครับผมพูดได้แค่นี้ เนี่ยเวลาคนเก็บพระก็จะเขียนเงี้ย พอเอียไว้บันดาลเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปถ้าเราคุยกันสนุกกับพระก็จะออกมาสนุกครับ อ่าถ้าเราคุยกันไม่สนุกนะ จะมาก็จะซื้อถูกอย่างเดียวอ่ะคุยกันก่อน ผมไม่ใช่คนซื้อพระมั่วซั่วนะผมซื้อเฉพาะที่ผมรู้ว่าเก่ง นี่มีตะกรุดทุกองค์พ่อแพรอ่ะนี่ นะใต้ฐานฝังตะกรุดพ่อแพรเนี่ยถ้าฝังตะกรุด ก็ได้รับพลังพิเศษจากตะกรุดท่านด้วย อันนี้สิบองค์ พ่อแพรสิบองค์องค์ละเก้าร้อยบาทพิมพ์ปิดไปฝังตะกรุดทุกองค์ อ่ะโอเคครับมีประมาณสิบองค์ ยี่ห้าเนื้อตะกัวก็ได้อยู่ อันนี้เหรียญพ่อแตงวัดดอนยอรุ่นแรก เก้าหกจะไม่มีผด นี่จะไม่มีผดครับรุ่นแรกเก้าหก พ่อห้อยวัดหอมเกตให้ชมหายากแหมเหรียญหลายแสนพ่อห้อยนี่พ่อแตงวัดดอนยอรุ่นแรกอ่ะใครเห็นอะไรแล้วอยากได้อะไรก็ขอมา ยี่ห้าศตวรรษ นี่เอาพันแปด สมเด็จฐานคู่แบบดูง่าย อันนี้ดูง่ายแบบไม่ต้องไปไล่ให้ผิดยุค นะ คือจริงๆอ่ะผมไม่ผมจากที่ผมไลฟ์อะครับผมไม่ค่อยได้แยกเป็นวัดเกตหรือว่าระฆังหรือว่าบางขุนพรหมผมเล่นที่เป็นพระสมเด็จโต อันนั้นผมจะเข้าใจง่ายและสบายใจ ต้องบอกแฟนเพจแบบนี้ นะครับเอาที่ผมจะเข้าใจง่ายและสบายใจ ฉะนั้นอันเนี้ย ถ้าคนที่เคยเห็นเนื้อพระสมเด็จโตมาแล้ว หยิบมาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นเนื้อพระสมเด็จโตไม่ต้องไปที่ถึงยุค อันนี้คือเนื้อพระสมเด็จโตที่ถึงยุคนะครับไม่ต้องไป นะสับสนกับอะไรใดๆทั้งสิ้น คนแกะพิมพ์ก็เห็นไหมแขนอก ขาฐานคู่ อ่าสำหรับผมใครมีสมเด็จแบบนี้มาขายผมได้ฮะ เนี่ยใครมีพระสมเด็จเนื้อแบบนี้มาขายผมได้ ก็ในเมื่อ นะร้อยปี ได้แค่นี้ อันนี้เก่ากว่าร้อยปีไหมล่ะครับ เนื้อสูตรเดียวกันแต่อันนี้เก่ากว่า นะก็ถือว่า เป็นองค์หนึ่งนะครับที่ ได้มา มีอะไรสงสัยมีอะไรพูดคุยกันเพื่อนๆพออุ่นวัดตานกง ที่สุดแห่งเมืองเพชร อ่ะอันนี้ครบทุกพิมพ์แล่เขาชะแงะ เป็นคะแนนเนื้อแบบนี้รับไหมรับครับ พออุ่นวัดตานกงนี่ พิมพ์ขุนแผนพิมพ์สมเด็จใหญ่สมเด็จเล็กพิมพ์พระรอด พออุ่นวัดตานกง เอายัง ถ้าเอาครบทุกพิมพ์เนี่ยผมสี่พัน โอ้โหองค์เดียวก็สองพันฝ่าแล้ว เอาสี่พันถ้าเอาครบทุกพิมพ์มีห้าองค์เอาอยากให้ก็ให้ผมเอา เอาสี่พันบาทครับ นี่ถุงนี้พออุ่นวัดตานกงไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บทีละองค์ เห็นไหมครับ ห้าองค์สี่พันองค์ไม่ถึงพัน ผมก็มีหน้าที่แบ่งพระดีๆไปก่อน นะพออุ่นวัดตานกงเอ่ยปุ๊บคุณรู้จักไหมล่ะติดพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นะประสบการณ์มากมาย พระดีๆ นะครับ เราจะไปรอตอนที่เขาไปเมคราคากันว่าแพงแล้วถึงสนใจ นะ งานประค่าไปงานประกวดวัดตานกง ไปกราบพระอุ่นสังขารท่านยังอยู่นะครับคุณจะรู้ว่าท่านเก่งขนาดไหน อ่ะพระอุ่นวัดตานกง พระเก่าก็ต้องแท้หมดสิครับ นะฮะถามว่าพระเครื่องผมมีไว้ต้อนรับแฟนเพจไหมเยอะแยะมากมาย ครับพี่ยาต้อยเนี่ยเก็บพระแบบนี้ครับ สบายใจแล้วมีอนาคต พระบ้านก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ได้แกะดูจริงๆ โอ้เหรียญวัดพนัญเชิง มี เขาทำกล่องดีนะ มีข้างล่างก็มีข้างบนอีกด้วย ครับพี่ยาต้อยได้ไปโอ้ผมยังไม่ได้รื้อเลยพระชุดนี้ ไปรื้อกันเองที่บ้านนะครับเพื่อนๆเยอะมาก เนี่ยเวลาผมเหมาพระบ้านมาเนี่ยเยอะมาก เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ยเหมือนกับเราย้อนเวลาไปทำบุญอะ วัดไก่จนยุทธยา นี่ รูปเหมือนอ้าวเนี่ย ไม่ต้องรื้อไปให้สุดอ่ะเพื่อนๆนี่กล่องนี้ หนุมานพ่อฟูมีอะไรอีกบานมีสีพึ่ง มีปากน้ำเอา กล่องนี้ทั้งกล่องอ่ะใครเอานะ ไปดูราคาเราเองนะ โอ้สีพึ่งฝังตะกรุดด้วยครับ มีอะไรเยอะ เดี๋ยวใครปิดแล้วผมให้ถ่ายรูปให้ แหมองค์ละพันเจ็ดองค์ก็เจ็ดพันแล้วครับ ที่เหลือเนี่ยมีพ่อเปิ่นด้วยฮะ ผมไม่รื้อจริงๆฮะ
เจ็ดพันปิดนะคะ
หลวงปู่สุรินทร์ ไปกราบหลวงพ่อปู่ศรี สี่เมษายนห้าสี่นี่ เขามีรูปอะไรให้หมดอันนี้ต้องมีอะไรเยอะ นะครับ เนี่ยเป็นพระทำบุญมาทั้งหมดอ่ะ ไปหมดกล่องนี้ เดี๋ยวให้คนเลี้ยงให้ พี่โพปตี้ได้ไป เนี่ย พระบ้านคือถ้าผมเปิดอ่ะ ผมก็จะห่วงหัวแล้วตัดสินใจไม่เปิด วัดดาวดึง ยันไพลีพินาศอ่าแสดงว่าศัตรูแพ้พ่ายเราแน่นอน ผมก็ดูเป็นพอสังเขปนะขุนช้าง สมเด็จ ต้องมีทีเด็ดอ่ะผมขี้เกียจรื้อ นะครับ อันนี้เป็นชุดวัดระฆังเสียเป็นส่วนใหญ่ เนี่ยแล้วก็มี คะแนน มีสมเด็จโตอันนี้ชุดวัดระฆังเสียเป็นส่วนใหญ่อ่ะนี่เก้าห้า เนี่ยเก้าห้า มีสมเด็จด้วยมี ไปเลือกเองนะเพื่อนๆเนี่ยผมให้เพื่อนๆมีโอกาสไปลุ้นกันเอาแต่ต้องบอกครับผมให้ราคาเนี่ย ไม่มีขาดทุนอยู่แล้วสำหรับคนที่ได้ไปกล่องนี้ราคา อืม เอาเท่ากัน ไปไปลื้อดูได้เลยครับเยอะมากพยันไพลีพินาศ เจ้าคุณนอ นี่เจ้าคุณนอเห็นไหมฮะ เสือ เจ็ดพันนะองค์ละพันเจ็ดองค์ก็เกินแล้ว แล้วพระเหล่านี้ได้เกินองค์ละพันด้วย นะครับไปลื้อกันเอาแท้ทุกองค์ครับ สมเด็จพ่อสัง วัดดอนตรอหรือเปล่า ต้องปิดอยู่แล้วล่ะครับ โอ้มิทวีเนี่ย นะเขาทำบุญมาหลังยันมีแผ่นแล้วจานด้วย อ้าว แหมให้เนื้อองค์นี้ ไม่ธรรมดา ขอส่องก่อน อ๋อแปดห้าองค์เดียวก็สี่พันห้าพันแล้วสมเด็จ อินโดจีนแปดห้า ได้อินโดจีนแปดห้าได้สมเด็จพระสังข้างในมีเก้าห้าด้วยอ้าว โอเค ไม่คุ้มก็ไม่จัดให้อ่ะไปผ่านนี้ไปแอดมิน ต่อไป พระบ้านอ่ะแท้หมดอยู่แล้วครับแต่อยู่ที่ว่า นะฮะเปิดมาจะเจออะไรแค่นั้นเองสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีปู่แหวน อย่างพ่อเดิมเนี่ยแบบนี้เห็นไหม จะเก๊ได้ยังไงฮะ ข้างล่าง อืมเอา ก็ไปต้องเปิดดูกันแล้วเพื่อนๆนะ พอเปิด อ้าว เนี่ย มีปูแหวนด้วย มีอะไรต่อมีอะไรด้วยเอาราคานี้เลยกล่องเบลเลอร์เลยอ่า เหมือนได้ย้อนเวลาไปทำบุญที่วัดกันนะครับ ผมชอบนะพักกล่องแบบเนี้ย นะ ใครปิดลูก พี่อะไรนะ พี่นิธิต ร้อยปีสองหมื่นครับ เนี่ย พระแบบนี้คือแท้หมดแล้วแบบองค์ละพันน่ะห้าองค์ก็เกินแล้วอ่ะ เพราะสมเด็จพ่อคูณบ้านไร่ เอ้าเป็นพ่อแพรร้อย เนี่ยร้อยปีพี่กุณทองพ่อแพรอยู่ในกล่องพ่อคูณพ่อแพรเนี่ยก็เป็นพันแล้วเพื่อนๆ อืมเอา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  ปิดให้เข้าแล้วก็อย่าไปพิลี้พิไล นะครับอ่ะจัดให้เข้าไป นะครับ